สวัสดีวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มา เขาวงพระจันทร์ทางเทรลนะครับ เราจะขึ้นไปปฏิบัติภารกิจ พิเศษนะครับ ก็คือมาติดตั้งป้าย หินกลับใจ บังหน้าเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปติดป้ายกันนะครับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะทำแคร่นั่งบนยอดเนิน สามร้อย ด้วย
เหนื่อยแล้ว
เส้นทางขึ้นเขาวงทางเทรลนะครับ เราจะขึ้นผ่านทาง ฝาย ฝายน้ำแล้ง
เราถึงฝ่ายแล้วค่ะ วันนี้ขอจบการวิ่งเทรลแต่เพียงเท่านี้
ยังไปต่อ เพิ่งจะเริ่มต้น ไม่ได้มาซ้อมนานแล้วเหมือนกันก็เลย มีความตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่
วันนี้เขียวชอุ่มมากนะครับ เพราะว่าฝนตก ตลอดช่วงนี้ ช่วงปลายสิงหาต้นกันยาเนี่ย เขียวชอุ่ม เคยเห็นคลิปของนักวิ่งหลายๆท่านนะครับ ที่มาวิ่งช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แห้งแล้งมาก ต้นไม้ไม่มีใบเลย
วันนี้เราเลยอยากโชว์ความเขียว
ใช่ เราอยากโชว์ความเขียวขจีของเส้นทางเขาวงพระจันทร์นะครับ สำหรับช่วงต้นของเขาวงนะครับ ก็จะเป็นหินลอย แต่ว่าวันนี้ฝนตก พอฝน เอ่อ ช่วงนี้ฝนตกเนี่ย มันก็จะมีพวกดิน ที่ไหลลงมาตามเส้นทาง ก็ทำให้หินลอยแน่นขึ้น แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ หินลอยนี่คือลอยลอยเลย เนี่ยตอนนี้หิน หินลอยมันยังพอจะแน่น เพราะว่า ถูกพวก ดินที่ไหลลงมากับน้ำเนี่ย ทำให้หินมันจมแล้วมันก็แน่นขึ้น ก็เดินสะดวกหน่อย แต่ยังเป็นหินช่วงหินลอยอยู่นะครับ ช่วงหินเยอะ อย่ามาล้มมาช่วงนี้นะ หน้าแหกเอาง่ายๆนะ
ใช่ฉันเหรอ เหนื่อยค่ะ
วันนี้บรรยากาศดี ได้อบอ้าวแต่เช้าเลย
เนาะ ไม่เหนื่อยอ่ะ
ภารกิจแรก ลุยกันครับ เรามาติดตั้งป้ายกันนะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหนื่อย
ยังไงเนี่ยวันนี้มาพัฒนากันเหรอ
วันนี้ป๊อปเทอ่ะ
ใช่ มาพรุ่งนี้
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ให้แมมมาลากแล้ว
ไม่ไปกับพวกแก๊งนั้นเหรอครับ
โอ้
รีบถ่ายเป็นที่ระลึกไหมครับ
จะคนคนทำป้ายที่มาแล้วค่ะ
จริงครับ ใครหลอกครับใครหลอก
ไม่มีลม
ใครหลอกมีลม อ่ะ
เปลี่ยนป้ายแล้วพี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มีแบบป้ายแบบมีแบบให้กำลังใจไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มี
ตัดทอนอย่างเดียว
ต้องเอาอีกอันหนึ่ง ลองตั้งก่อน ขนาดไหนดีครับ มันควรจะนั่งได้นะครับ ต่ำๆเลยดีกว่าไหม
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าอ่า ผมอ่ะ
วันนี้
ครับ
สี่ถ้างั้น
อ้าวพี่บอส
ดีครับ
ติดป้ายเหรอพี่
ครับ เดี๋ยวจะเหมือนอีตรงนี้นะครับ ป้ายเรดาร์ผมเจาะมาตรงป้ายเลยเอียง เดี๋ยว กวนพี่เบียร์ดูข้างล่างครับ
มาพี่บอสไปดูเลยผมดูให้
แล้วผมจะได้รู้ระยะ กลัวตาเอียงนะครับ
ใช่ผมก็เอียงเลยล่ะ
ลงไปอีกหน่อยก็ได้ครับ เอาแบบจุดระยะที่แบบจะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เอาต่ำไหมครับ
ตรงนี้แหละ
อันนี้
อ่า
อันนี้อันไหนเอียงไหมครับ
เนี่ยตรงนี้เลยไม่เอียงละ ลงไว้ที่ใจหน่อย
อย่างนี้
ใจลงหน่อยอ่า
อย่างนี้นะครับ
โอเคเพราะว่า ไม่มั่นใจตัวเอง <laughs> นั่นแหละได้แล้ว
ต้องอย่างนี้ โอเค นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ
ครับ
โอเคงั้นต้องเอียงประมาณนี้ อันนี้เอาเครื่องมือมาถ้าเกิดว่า
เอ๊
วันนี้เรามีเครื่องมือมาพร้อม ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราเปลี่ยนได้
สวัสดี เอฟ ซี ก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยครับ
อ๋อ
แอดสวัสดี เอฟ ซี ด้วยฮะ
สวัสดีค่ะ
ขายของด้วย
งงนึกว่าชี้งู ผู้มีคุณอุปการ
เดี๋ยวจับเลยครับ อ่าพอดีเลยดูดูระยะให้ด้วยครับ
เราจะรู้เมื่อกี้ตรงนี้ป่ะ
กลับตัวก็ไม่ได้
ตรงไหมครับ เอียงไหม
เอียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
พี่ต้องอ๋อต้องพี่แกใส่ก่อนปะ ข้างพี่ตีบีต่ำ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองครึ่งตัว หนึ่งสองโอเค มา พี่จะขึ้นไปกันใช่ไหม
เดี๋ยวจะขึ้นไป
เอออันนี้ไหมหนู
สามร้อย
อันนี้ผูกตรงไหนพี่จะผูกเหรอ สักตอนนี้ก็ได้ มาละ หมายถึงไม่ได้ทำวันนี้ใช่ไหม
หมายถึงอะไร
เก้าอี้อ่ะ
ทำทำครับ
ทำวันนี้นะ
ก็ถือมาแล้วอีกหน่อยเดียวถึงแล้วอ่ะ
อ๋อสู้นะคะ
เสร็จแล้วนะครับป้ายหินกลับใจ ไปกันต่อครับที่ยอดเนินสามร้อยวันนี้เราจะมาทำ มานั่งเพิ่ม อีกหนึ่งตัวสำหรับเพื่อนๆนักวิ่งที่มาวิ่งที่เขาวงพระจันทร์ทางเทรล จะได้มีที่นั่งพัก
นอนได้ไหมครับ
นอนได้ครับ <laughs> ถ้านอนแล้วจะยาวนะครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้น จากเนินสามร้อยไปมัน ค่อนข้างจะใช้พลังเยอะ มีเก้าอี้ดีๆไว้นั่งพัก ให้หายเหนื่อยจะได้ขึ้นถึงยอดกันได้สบายครับ
ตามมาติดๆเลยนะเนี่ย
อีกห้าสิบเมตรนะครับจะถึง
พี่กรณ์ก็
ยอดเนินสามร้อยละ วันนี้เราขึ้นมาทำ มานั่งกันเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นี่ครับ
ใส่เสื้อเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
เชิญครับ
ยังมีสองสาวอยู่ข้างล่าง
ครับ
กำลังขึ้นมากัน
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
ร้อนอ่ะข้างบนไม่มีหรอก
เหรอ อบมากเลยนะ
ร้อนกว่าตอนมีแดดอีกอ่ะ ร้อนจริง
ไปไปไป
สวัสดีครับครับ
วันนี้เขาวงคนเยอะมากนะครับ
อากาศไม่ดีเลย
ไม่เหงาเลยครับ แต่ว่าอากาศอบอ้าว
อุ่นจนเหงื่อท่วม
รอฝนเนี่ย
มากันเยอะมาก ถึงแล้ว ยอดเนินสามร้อย ยอดของเนินสามร้อยครับ แต่ยังไม่ใช่ยอดเขา
มามาหน่อยพี่
พี่เบียร์อยู่ช่วยทำไหมครับ
ได้ได้
เหยียบไว้ด้วยได้ก็ได้นะ เหยียบไว้ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ยาวขนาดนั้น
วันนี้ เรามาทำม้านั่งบนยอดเนินสามร้อยกันนะครับ เรา import ช่างมาจากสระบุรีเลยนะครับ พี่เบียร์นะครับ
งานแรกเลยฮะ
มีงานต่อไปไหมคะพี่
งานแรกงานเดียว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนท้ายเราจะได้เก้าอี้แบบไหน ให้เพื่อนนักวิ่งได้ใช้กันนะครับ
เราจะเป็น งานแอปแซกเปล่าครับ ขาสั้นข้างยาวข้าง
ชิ้นเดียวในโลก ทางปิดอากาศไม่เปิดเนาะวันนี้ไม่ดี
เออ
นะ
หาวหายใจจะหลับโอ้ยแต่ละคน
อืม อืม วันนี้ทุกคนมีเหตุผลหมดเลย สุดยอด
หิวเบียร์
เรา
เอาแค่มันถึงพอครับ
ปึ๊บอัพ
วางพลาดเลยครับ โอ้โห ทำไมมันดูแบบว่า ไม่แข็งแรงเลยอ่ะ <laughs> นี่ความยาวเอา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 อันใหญ่ไว้ริม
มันเพิ่งเริ่มต้น
นู่นอันใหญ่มีอีกอันหนึ่ง
อันนี้เหมือนสั้นไปนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ตัดเอาออกไปเลย เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อนให้มันติดอันหนึ่งก่อน เราเอาแบบยังไงดีครับพอดีหรือว่าจะให้มันเลย
พอดีเลย พอดีเลย เนี่ย
พี่เบียร์จับสองอันเลยครับ
<laughs> สุด แมงหวี่แมงวัน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเคลื่อน เดี๋ยวเราค่อยปรับระยะ แรกๆมันยังไม่แข็งแรง
มันยังโยเยอยู่
พี่กุ้งมาแล้วเก่งมาก
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนแบบอับแบบหายใจไม่ออกอะ
เออ
พูดเหมือนกันทุกคน
ไม่ไม่ไม่ต้อง
พอแล้วรอบเดียวพอ
ไม่ต้องกลัวเราไม่
ไม่มีลมไม่มีอะไรแล้วแบบจะเป็นลม
เรา
อืม
จะเป็นลมถ้าถ้าเองใช่ไหม
จะจะเป็นลมซะเองละ
จะให้ว่าจะให้จอยขึ้นไปต่อไม่ต้องละ
วัดก่อนไหม
ดีมาก
อย่าไปเลยเดี๋ยวเป็นลมอยู่กลางทาง
หน้าหลัง
ไม่ถึง
มันสอบหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวไปข้างล่างอีกทีนึงครับ มันยังไม่ไม่แน่น
มันอากาศแบบอับๆยังไงก็ไม่รู้
เนาะ
เดี๋ยวจับตรงนี้มันจะได้
เหมือนมันแบบอั้นฝน
แค่นี้ก็อยู่ครับ
เนาะต้องรอฝนตก
อืม
เดี๋ยวค่อยปรับระยะ
มันชื้นเยอะชื้นเยอะแล้วเหงื่อเราไม่ออกไม่ระบาย มันก็เลยไม่ระบายความร้อน
โอเค
อืม
มันจะอับอยู่ใน
ไหวได้ครับจะได้
เออมันต้องมีที่พิงเอ็นเอ็น
มันจะได้ลงระยะพอดี
ไอตัวนู้นมันตั้งเดมันพิงไม่ <laughs> ตัวนู้นเขาลืมทำเอ็น
อ๋อ ตอนนั้นมันตรงไปเนาะ
ลองลองไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ ดันเข้าได้ใช่ค่ะ
คือระยะมันต้องพอดีแต่ว่า ใช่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 
ไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปยิงตรงจุดอื่นเอาแทน
ยิงได้ก็ได้ ไฟไม่ดับหรอ
แบตจะหมด
ไม่เป็นไร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก้าอี้ม้านั่งบนยอดเนินสามร้อย สำหรับให้เพื่อนๆนักวิ่ง ได้นั่งพักเหนื่อยกันอย่างนี้นะครับ นี่ทีมผู้สร้างนะครับ
ที่สร้าง
Import จากสระบุรี ก็มีอยู่หลายๆตัวนะครับ พอเราขึ้นมาจากเนินสามร้อยนี่ครับตรงจุดนี้นะครับเหนื่อยๆเพราะมันชันมาก นู่นนะครับ ก็ขึ้นมา ก่อนจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปยอดเขาวงนะครับก็แวะพักกันก่อนที่จุดนี้นะครับ
ก็ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวให้ลงมาช่วยแบก
ก็พี่พี่
โอเคครับ
พี่กูเขาจะรีบกลับเลย
เดี๋ยวครั้งหน้ามาทำกันเพิ่มอีก จุดหนึ่งนะครับ